ก่อนจะรับชมคลิป อย่าลืมอ่านคำเตือนให้ครบถ้วนด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคนพบกับผมสมาร์ทจาก AeAh Crypto and GameFi นะครับ ก็ห่างหายกันไปนานสำหรับตัว YouTube นะครับสำหรับตัว Facebook เนี่ยผมก็ทุกท่านน่าจะทราบกันดีว่าผมก็ยังโพสต์อยู่ตลอดเวลานะครับ ก็วันนี้ตามที่สัญญากันไว้ลงใน Facebook ว่าเราจะมีคลิปรีวิวตัว Pepe Unchained นะครับ ต้องเรียกว่า PEPU นะครับ ตัวย่อมันคือ PEPU P E P U นะครับ ก็เป็นเหรียญมีมใหม่สุดมาแรงนะครับ ก็เปิด Presale ได้ยังไม่ถึง หนึ่ง เดือนดีเลยนะครับ ก็เขาเปิด Presale ไปเมื่อ สิบหก มิถุนายนนะครับ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ภายในระยะเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงเนี่ยเขาระดมทุนไปได้ สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเยอะมากๆสำหรับเหรียญมีมใหม่นะครับ แล้วก็ตัวนี้มันจะมีเกี่ยวข้องกับตัว Ethereum Layer สอง ด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปเล่าให้ฟังว่าตัวเหรียญมีมเนี่ยมันคืออะไรนะครับ เป็นมายังไงนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ก็ยังไม่ไปครับ ต้องไปกดไลค์ Facebook AeAh Crypto and GameFi ก่อน แล้วก็กด Subscribe นะครับ YouTube AeAh Crypto and GameFi ด้วยนะครับ อ่า จะขอบพระคุณมากเลยนะครับ แล้วก็ชื่อเพจผมไม่ได้อ่านว่า AeAH นะครับ อ่านว่า เอะ นะครับ นะครับ เอะ <laughs> โอเค ไม่ ไม่รบกวนเวลาแล้วครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยครับ สำหรับตัว Pepe Unchained นะครับ หรือ PEPU นะครับ PEPU ก็ได้นะครับ แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ ไม่ได้เป็นเพียงแค่เหรียญมีมนะครับ แต่เป็นโทเค็นที่มีระบบสร้างอยู่บน Ethereum Layer สอง นะครับ และเชื่อมต่อกับตัว Pepe Chain นะครับ ก็เป็นเหรียญโทเค็นเหรียญแรกนะครับ ของ Pepe ที่มี chain เป็นของตัวเองนะครับ และข้อดีของตัว Ethereum Layer สอง เนี่ย ของระบบนี้ก็คืออ่าหนึ่งค่าใช้จ่ายค่าธรรมเนียมถูกกว่า แล้วก็รวดเร็วกว่าระบบเดิมนะครับ เป็นร้อยเท่าเลยนะครับ จุดเด่นหลักๆนะครับของตัว Pepe Unchained นะครับ นั่นก็คืออ่าหนึ่งค่าแก๊สถูกลงนะครับ ก็หมายความว่าไอ้เงินที่เรานำไปซื้อใน private sale ของตัว Pepe Unchained นะครับ ก็ไม่ต้องถูกไปแบ่งให้ค่าธรรมเนียมเยอะขนาดนั้นนะครับ เพราะว่ามันลดลงเยอะเลยนะครับ แล้วก็การทำธุรกรรมนะครับ เร็วกว่าเมื่อเทียบกับทำธุรกรรมผ่าน Ethereum โดยตรงนะครับ สามารถซื้อเหรียญโทเค็นต่างๆได้ด้วยเหรียญ Ethereum ยู เอส ดี ที bnb หรือบัตรธนาคารทั่วไปนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูกับตัวหน้าเว็บไซต์ของตัว Pepe Unchained นะครับ เราไปลุยกันเลยครับ ก็สำหรับตัวเว็บ Pepe Unchained นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ description นะครับของช่อง YouTube ส่วนของ Facebook นะครับ ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าใน description แปะได้ไหม ถ้าไม่ได้ผมก็จะแปะไว้ในคอมเมนต์นะครับ อ่า ก็อย่างที่เห็นนะครับ ตัวนี้จะเป็นรอบ Presale น่าจะผ่านมาหลายรอบแล้วครับ เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับ ก็คือเขา Presale ไปเมื่อ สิบหก มิถุนายนนะครับ ก็เกือบเกือบเดือนนะวันนี้ที่อัดคลิปคือ สิบสอง นะครับ เดือนเจ็ดนะเขาเปิด สิบหก เดือนหก นะครับ เกือบเดือนละ เขาก็ระดมทุนมาได้เกือบ สาม ล้านดอลลาร์แล้วครับ อ่า แล้วก็รอบ Presale อ่ะ พอระยะเวลาหมด ถ้ามันยังอยู่ใน Presale Period นะครับ ในส่วนของ Presale ที่เขา reserve ไว้อ่ะ ก็จะมี run ต่อไปเรื่อยๆ เพียงแต่ว่าเพดานของตัวราคาก็จะขยับขึ้นนะครับ แล้วก็จากที่เห็นนะครับ เราสามารถใช้ Ethereum ซื้อได้นะครับ ยู เอส ดี ที ซื้อได้ อ่า Visa Card ซื้อได้นะครับ ก็อาจจะต้องไปผูกอะไรให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็มี Connect Wallet นะครับ อ่า ซื้อด้วย bnb อย่างที่บอกนะครับ เราก็ใส่จำนวนไปว่า อ่า เราอยากซื้อสัก หนึ่งพัน ดอลลาร์เราหยอดขำๆเราก็จะได้ตัวเหรียญ PEPU มาประมาณเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าเหรียญนะครับก็เกือบแสนสองเหรียญนะครับสมมุติว่าถ้าเราอยากลงทุนเยอะขนาดนั้นถ้าไม่ก็หย่อนเล็กๆน้อยๆครับก็ตามสไตล์เหรียญมีมนะครับก็อยากให้ทุกคนรับทราบความเสี่ยงด้วยต่อให้มันเป็น PEPE ตัวใหม่ที่เป็น PEPE Unchained อยู่บน layer สองนู่นนี่นั่นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทุกอย่างก็ยังตั้งอยู่บนพื้นฐานความเสี่ยงนะครับเพราะว่าเหรียญมีมไม่มีอะไรแน่นอนนะครับวันนี้ก็มารีวิวให้ฟังเฉยๆว่าเออมันมีเหรียญตัวนี้เข้ามานะทำอยู่บน Ethereum Layer สอง ที่มันเร็วกว่านะครับค่าธรรมเนียมถูกกว่าด้วยนะครับแล้วก็มีอยู่บน PEPE Chain ของตัวเองด้วยนะครับก็มันมีหลายอย่างที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นกระแสมากๆนะสำหรับชาวต่างชาตินะในไทยผมไม่แน่ใจว่ามีคนเล่นตัวนี้เยอะไหมนะครับลำดับต่อไปนะครับก็ผมจะพาไปดูของตัว Tokenomics ละกันนะครับสำหรับตัว Tokenomics นะครับก็จะแบ่งเป็นดังนี้เลยนะครับก็เป็น Presale ทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ผมคิดว่าถ้ารวบรวมครบแล้วเขาก็คงนำไปต่อยอดพัฒนาโปรเจกต์ต่อไปนะครับตามสไตล์คล้ายๆทุกๆโปรเจกต์เลยนะครับที่เขาทำการระดมทุนในช่วง Presale มานะครับก็เหมือนเป็น Early Bird เข้ามาสนับสนุนโปรเจกต์ตั้งแต่ ยังไม่มีอะไรรองรับความปลอดภัยยังไม่น่าเชื่อถือถ้าสมมติเป็นโปรเจกต์ที่ดีนะครับก็ถือว่าเราก็ได้เข้ามาในช่วงที่โอเคเลยนะครับณตอนนี้ก็ยังเป็นช่วง Presale อยู่นะครับแล้วก็ต่อมานะครับ Staking นะครับมีส่วนแบ่งอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จาก pool ทั้งหมดนะครับของโทเค็นนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาแบ่งมา Staking สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็สามารถไป stake กันได้นะครับหลังจากได้โทเค็นมาเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของ Marketing นะครับเขาแบ่งไว้เยอะมากนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนนี้เขาจะ save ไว้ทำการตลาดนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นพวก AirDrop นะครับอาอาจจะให้พวก เค โอ แอล Influencer ไปแจกใน Community ต่างๆก็เป็นได้นะครับซึ่งผมไม่ทราบนะครับเพราะเขาไม่ได้ติดต่อมา <laughs> อันนี้มารีวิวให้ฟังเฉยๆนะครับแล้วก็มีตัว Liquidity อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมี Project Finance นะครับใช้ run ค่าใช้จ่ายนะครับทำให้มัน run ระบบได้อย่าง smoothly นะครับเขาบอกก็คือ smooth ก็คือนิ่มนวลก็คือ smooth ครับ แล้วก็ในส่วนของ Chain Inventory ก็จะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับหน้าตาการ staking ของตัวเหรียญ PEPU นะครับหรือ Pepe Unchained นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับซึ่งเขาก็จะบอกว่าถ้าเรา stake อยู่นะครับก็จะมี balance บอกอ่าแล้วก็ใน wallet เรา stake ได้เท่าไหร่นะครับอ่ามีเป็นนับเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ pool เพราะว่าทั้งหมดเนี่ยมันก็จะมี stake อยู่เท่านี้ก็คือ สองร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านเหรียญโทเค็นนะครับอ่าส่วน estimate นะครับก็จะได้ประมาณ ห้าร้อยหกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อปีนะครับถ้าจะคิดก็เขาก็บอกวิธีคำนวณต่อเดือนก็จะเป็นตึ๊บตึ๊บตึ๊บหารสิบสองตึ๊บตึ๊บตึ๊บหารสามร้อยหกสิบห้าอะไรอย่างนี้นะครับก็ลองคำนวณดูนะครับแล้วก็ current reward นะครับอัตราการได้ reward ปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ที่ หกร้อย แปดจุดแปดสอง นะครับโทเค็นต่อ Ethereum หนึ่งบล็อกนะครับก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ อยากมาหยอดไว้ขำๆนะครับ ก็มันก็มีstep how to buy อยู่นะครับ มันก็บอกว่าอ่าเขา connect เชื่อมต่อ wallet ทำนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วโหลด wallet ด้วยคริปโตใส่กระสุนเตรียมพร้อมนะครับ ปุ้งนะครับ แล้วก็ buy stake buy and stake นะครับ PEPU นะครับอ่ามันก็ว่าว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ขอย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งว่าอ่าไม่มีอะไรปลอดภัยนะครับ ขอให้ท่าน DYOR นะครับ do your own research นะครับทำการ research ให้มากกว่านี้ วันนี้ผมแค่มารีวิวนะครับโปรเจกต์ให้ฟังว่าอ่ามันมีโปรเจกต์นี้อยู่นะครับ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ความเสี่ยงของท่านท่านต้องบริหารจัดการเองนะครับ ถ้าท่านสนใจอยากลงทุนคิดว่าเงินตรงนี้มันเสี่ยงได้เสียได้ไม่เป็นไรก็ลงดูนะครับ ถ้าท่านคิดว่าอ่าโปรเจกต์นี้มันเป็นมันเป็นเหรียญมีมอะเป็นเหรียญมีมทั่วไปมีโอกาสขึ้นมีโอกาสลง หรือมีโอกาสที่มันจะไม่ใช่เหรียญมีมที่ดีอาจจะเกิดอะไรไม่รู้แหละเกิดขึ้น ก็ save เงินไว้ดีกว่าครับ ไปเล่นเหรียญที่มันมั่นคงอย่าง Bitcoin Ethereum Binance bnb พวกนี้ดีกว่านะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตัวโปรเจกต์ Pepe Unchained นะครับหรือเหรียญมีม PEPU นะครับตัวมาใหม่สุดร้อนแรง ซึ่งจะบอกเลยว่าไม่ถึงเดือนระดมทุนไปได้เกือบ สาม ล้านดอลลาร์แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นกระแสมากๆในช่วงนี้นะครับ ใครสนใจก็ลองดูนะ แต่อย่าลืมทำ DYOR อย่างที่บอกไปนะครับ ขอย้ำหลาย ๆ รอบหน่อย อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ เพื่อความปลอดภัยของท่านเองนะครับ เพราะทุกอย่างในโลกของบล็อกเชนต้องใช้การศึกษาเยอะ ๆ นะครับ แล้วก็ตัดสินใจแล้วก็รับความเสี่ยงให้ได้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีปาปิก้าไม่ได้จ้างครับไม่ได้เข้า และสำหรับตัวเหรียญ Pepe Unchained นะครับ ก็ทุกท่านจะได้รับก็ต่อเมื่อตัว Pre-sale สิ้นสุดลงนะครับ เราถึงจะสามารถได้รับเหรียญในวันที่เขาปล่อยเหรียญนะครับ แล้วก็เอา wallet มาเชื่อมต่อแล้วก็กดเคลมแล้วก็นำไป stake ต่อไปอะไรอย่างนี้นะครับสำหรับใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัยนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook นะครับ แล้วเดี๋ยวแอดสมาร์ทสุดหล่อคนดีคนเดิมจะไปทยอยตอบให้นะจ๊ะ <laughs> ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอฝาก AeAh Crypto and GameFi ไว้ด้วยนะครับ ทั้ง Facebook และก็ YouTube เลยนะครับ ก็อย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe กันด้วย แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆของคุณด้วย <laughs> ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมสมาร์ทจาก AeAh Crypto and GameFi นะครับ ไม่ใช่ AeAH นะครับ อ่านว่า AR แบบ AR โวยวาย ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังทั้งใน Facebook และ YouTube ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บายจ้า